โอ้ แป๋งเหรียญโปรยทานไปตางใดก่อนวันนี้
โอ้ วันนี้แป๋งส่งร้านครับผม
อ๋อ แป๋งส่งร้านกะ
ครับ
ใส่เหรียญหยังนี่
เนี่ยครับ ใส่เหรียญเนี่ยครับ
มันก็ลงทุนบ่ใจ้นักเนาะ
ครับ
มีหยังพ่องครับ มีกระดาษ มี
กระดาษ หนังยืด มีอันนี้เหียครับ
อ๋อ
ลงทุนบ่นักครับ
ขายม่วนในวันนี้ได้
โอ้ ขายม่วน บ่าเดี่ยวนี้ เปิ้นมีเต้าใดเปิ้นเอาหมดนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ครับ
ขายส่งกะ
ครับ ขายส่งครับ
โอ้ ขายอันเต้าใดอัน
ขายอันละบาทครับ
ขายอันละบาท
ครับ
โอ้ ถึงว่าขายม่วนเนาะ
มีเต้าใดเปิ้นเอาหมดครับ บ่าเดี่ยวนี้
อันละบาทนะครับ ใผสนใจ๋ติดต่อได้เนาะ
โอ้ บ่ได้เลยครับ ฮะ ผมส่งร้านก่อน
เอาส่งร้านก่อนเนาะ
ออเดอร์นี่ ปัดโธ่ เปิ้นมีเต้าใดเอาหมดเลยบ่าเดี่ยวนี้
มือย่อยนี่บ่ส่งเตื้อ
บ่ส่งเตื้อครับ
บ่ส่งเตื้อ
พี่หนานลงทุนกับผมครับ
ขายอันเต้าใดก็
อันละบาทครับ เนี่ย ใส่เหรียญนี่เหีย นี่เหีย อ๋อ หนังยืดก็มัดเหีย
ขายได้ตึงบ่หมดบ่เสี้ยงนะ
ครับ
โอ้ ตึงบ่หมดบ่เสี้ยงเนี่ย ขายเนาะ
ขาย
ตึงบ่เหลือ
มีเต้าใดเปิ้นเอาหมดเลยนะครับ
เอาอันละบาทครับ แกจะเอาส่งร้านครับผม
ครับ
ลงทุนก็บ่ใจ้นักครับ มีเหรียญบาทเนี่ย
แล้วก็หนังยืดนี่เหีย
มีหนังยืดนะ
อันนี้ก็ 100 ป๋าย ซื้อมา
นี่ 100 ป๋าย
ครับ นี่ 100 ป๋าย
หนังยืดนี่เนาะ
หนังยืดก็ถุง 20 บาท
อ๋อ ส่งอัน
ไปแลกเหรียญเหีย
ส่งอันละบาทขายม่วนนะ
ครับ ขายม่วน ขายม่วน ขายงันหมดครับ
อันละบาทได้เนาะ
ครับ มือผมจะอยู่ยังหยังครับ
<laughs>
ใจ๋ไหลไม่งุ้นนะครับ แป๋งเนี่ยครับ
อ๋อ
นี่เขาก็ขี่เขาเปิ้นเหียนี่
อันละบาท
ครับผม เรียบร้อย